สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่อง เฮ้ย สิว่าช่องการใช้ลำเพลิน Official บ่แม่นครับ ช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ ฮะ
แอดมินป๋าอำนาจบ่นี่
ถ่ายให้เรารู้ตัวเรา <laughs> วันนี้ช่องป๋าอำนาจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับลูกน้องทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนนะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้ เป็นเกียรติเด้อ อันถ่ายให้ป๋านี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ ป๋าสั่งลุย
ครับผมหัวหน้า โอ้ย เป็นยากที่ลูก
โอ้
ยกนั่นอันนี้ก็ค่าจะยาก
หน่วย อันนี้ใส่คันใดนี่
ยังบ่รู้เลยอันเนี้ย โอ้ย ใหญ่เหลือเกินทั้งหนัก
โอ้ย ลองมึงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวว่านี่หามฟรีบ่อยากกินบ่ได้หามยากกว่ามัน เอ้ย ยังไม่รู้เลยครับ เอาไว้ก่อน
ผู้ใดเกาะ
ใส่คันไหน
ป๋ามาแล้วได้ล่ะ
ได้
โอ้ นะครับ
คนแล้ว เก็บคนลงแล้ว งานว่างแล้ว
นะครับ โอ้
ได้แล้วบ่ครับ
ของป๋าอำนาจเครื่องหนึ่ง
มาคุณภาพอยู่แล้ว
สุดยอดครับ ป๋าอำนาจสั่งลุยครับ โอ้ย บ่เป็นธรรมดาเด้อนี่
หนึ่ง สองครับ
อุ้ย
เอามากินบ่
กินอยู่กันเดี๋ยวที่มือมันว่างไอ้ว่างกันนะ
พี่น้องครับ
ให้เจ้ายกก่อนนะ เปิดชิงเลยนี่ คนละครึ่ง บ่ได้ ผมบ่ได้
คือยกเดียวแค่เรามาก่อนแล้ว
ลงมา ลงมา ลงเครื่องน่ะ
ใหญ่คักเด้อพี่น้อง มันใหญ่คัก โอ้ มีสามท่อนกับครึ่งท่อนเนาะ แม่นบ่ มีสามท่อนครึ่ง บรรยากาศ
นี่มันมาใหม่ ไม่กี่กาแล้ว มันจะสบายกว่านี้ มันจะเรียบกว่านี้
โอ้ งานเข้าแล้วครับ ของใหญ่ๆ แบบนี้ครับ ไว้ติดผู้เดียวฮะ ชิ้นใหญ่มากครับ
มันหนักน้ำตัวนี้วะ
โอ้ <laughs> สโลว์มันเบากว่านี้บ่
ไม่ได้หนัก การน้ำหนัก หนัก
โอ้
อาทิตย์หน้านี่ว่าพ่อลูก
เอาบ่ทันมาอยู่ติเดี๋ยวนี้ พี่น้องครับ กำลังใจให้ทีมงานนะครับผม วันนี้การชัยมาเป็นถือช่องให้ป๋านะครับผม โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ หนักเติบนะครับผม ป๋าสั่งลุย งานใหญ่มากครับ งานใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ นี่นะครับ คานเสร็จ จอเสร็จ แล้วก็ไฟต่อ แล้วก็รื้อเวทีนะครับ ไปตามสเต็ปนะครับ ไปตามสเต็ป ตามสเต็ปนะครับ หนักครับพี่น้อง หนัก อ้าว เสี่ยสิทธิ์ ป๋า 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 ให้ป๋า เสี่ยสิทธิ์ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยว่างคุยกับหนูนะ เพราะว่างานเยอะมาก เพราะจอ 300 กว่าแผ่นนะ ปีที่แล้ว 100 กว่าแผ่นใช่ไหม ปีที่แล้วร้อยเท่าไหร่ 190 ปีนี้ 300 เกือบ 400 แผ่นนะหนูนะ แต่ป๋าก็ยังรักหนูเหมือนเดิมนะ ไม่มีเวลาคุยนะครับ ช่วงเดือนนี้ รอบนี้ พี่น้องครับ โอ้ เยอะมากครับ แสงสีเสียงอลังการเต็มพิกัดนะครับผม สุดยอดมากเลยครับ ฮะ หุ่นดีบัดนี้ละ สิได้หนูไหมก็บัดนี้ละ หุ่นดีเด้จอย
ไปเอาก่อน
ขอบคุณช่องป๋าอำนาจนะครับผม ที่ถือให้ป๋านะครับผม ถ่ายให้ป๋านะครับ ป๋ากำลังสั่งลูกน้องลุยอยู่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ